และหนึ่งมั่นใจว่าหนึ่งจะพาทุกคนปังยัน ปังตั้งแต่ปีนี้ยันปีหน้าหนึ่งมั่นใจว่าหนึ่งจะพาทุกคนปังตั้งแต่ปีนี้ยันปีหน้า รอดูได้เลย รอดูได้เลยค่ะ หนูให้แนวทางพวกแม่หาที่ซื้อกันเอาเอง หนูให้แนวทางแต่พวกแม่แม่หาที่ซื้อกันเอาเอง เพราะหนูไม่ปักลิงก์บ้านหวยไม่ปักลิงก์เว็บพนัน นะคะใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดค่ะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าจ้ะใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพค่ะโอเคนะคะอ่ะหนึ่งขออนุญาตไปต่อที่เหรียญปู่รุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้คือรุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยรุ่นนี้คือรุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยใครบูชาไปแล้วจะรวยมหารวยจะโคตรรวย รุ่นนี้ใครอยากได้ใครอยากบูชาทำพิธีปลุกเสกทั้งหมดเก้าสิบเก้าวันเก้าสิบเก้าคืนโดยอาจารย์ของหนึ่งเองใครอยากบูชาปกติราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้หนึ่งให้ในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะใครอยากได้พิมพ์ใครอยากได้ ซี เอฟ เหรียญปู่ได้เลยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทรุ่นรวยมหารวยลูกค้าค่ะรุ่นนี้โหดมาก รุ่นนี้โหดมากค่ะหนึ่งหลายๆคนจะได้ดูรางวัลเอ่อจะได้ดูรีวิวแล้วก็ได้ดูข่าว ที่มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งจากการบูชาเหรียญปู่ไป ไม่เคยบูชาอะไรเลยไม่เคยกราบไหว้อะไรเลยบูชาเหรียญปู่ไปแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง บูชาเหรียญปู่ไปแล้วถูกหวยบ่อยมาก รีวิวรางวัลที่หนึ่งมีแล้วนะคะเหรียญปู่แต่หนึ่งไม่ได้ลงหน้าเพจเพราะว่าหนึ่งไม่อยากโฆษณาชวนเชื่อมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเขาบอกว่าเขาทั้งชีวิตเขาไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลย แต่เขาบูชาเหรียญปู่เป็นงวดแรกเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดสองเจ็ดเก้า ปังมาก ใครอยากได้นะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ มาได้ตลอดเลยค่ะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่โดยแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มค่ะในกลุ่มจะมีแนวทางวางให้ลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครบูชาไปแล้วจะรู้ว่าเฮงปังมากๆใครบูชาไปแล้วจะรู้ว่าเฮงปังมากๆ รุ่นนี้ ฮานอยวันนี้นะหนึ่งมั่นใจว่ามีสาม ฮานอยวันนี้เน้นรอบปกติแล้ว วี ไอ พี หนึ่งมั่นใจว่ามีสามแน่นอน ฮานอยวันนี้เน้นรอบปกติแล้ว วี ไอ พี หนึ่งมั่นใจว่ามีสามแน่นอน รัฐบาลไทยงวดนี้ หนึ่งมั่นใจว่าเลขเข้าแน่นอน จริง เมื่อคืนนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะแต่หนึ่งพูดยังยังไม่สามารถเล่าได้นะคะเพราะว่าปรึกษากับกับ พี่ ที่เป็นอาจารย์กับกับพี่ที่ที่หนึ่งเคารพในคือที่เขาแบบอยู่ในสายพญานาคอ่ะเขาบอกว่ายังไม่ให้เล่านะคะก็คือให้เล่าหลังวันที่ทำพิธีเสร็จ หนึ่งอ่ะเป็นคนที่ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆแต่หนึ่งมีความรู้สึกว่าปู่อยู่กับหนึ่งจริงๆ หนึ่งมีความรู้สึกว่าปู่อยู่กับหนึ่งจริงๆ ลูกค้าคะใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะเดี๋ยวแอดมินหนึ่งไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มนะคะลูกค้าคะข้อความไม่เยอะแอดมินใช้เวลาตอบแป๊บเดียวแน่นอนนะคะอยากให้อยากอยากให้ทุกคนได้ได้ทำพิธีนี้เลิกดีนะคะ เพราะว่าครูพี่ลิต้าเนี่ยมาทำพิธีให้แต่ละรอบพี่ลิต้าพี่ตัวรักมาทำพิธีให้แต่ละรอบเนี่ย หนึ่งพูดเลยว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นตลอด มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นตลอดไม่เคยไม่ได้รับไม่เคยไม่ได้รับปาฏิหาริย์ได้รับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นตลอด เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าอยากทำเงินร้อยเก้าบาทถ้าลูกค้าเสียดายไม่ต้องทำใครอยากลองว่าร้อยเก้าบาททำพิธีสวดพลิกดวงชะตาแล้วขอพรแล้วเฮงปังไหมหมานไหมลองดูได้ค่ะเงินร้อยเก้าบาทลูกค้าขา เงินหนึ่งร้อยเก้าบาทซื้อหมูกระทะได้ยังไม่ถึงชุดเลย แต่ว่าลูกค้าเอามาลองทำพิธีบูชทำพิธีกับหนึ่งแล้วแล้วแล้วมันพลิกชีวิตลูกค้าสมมุติลูกค้าทำพิธีในวันที่ยี่สิบหกงวดนี้ลูกค้าถูกหวยสามตัวตรง เกินแล้วค่ะเกินค่าทำพิธีแล้ว เกินค่าทำพิธีแล้วค่ะ เลขที่บัญชีค่ะ เลขที่บัญชี วันนี้เป็นวันเซรั่มมีค่ะเซรั่มหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรี เซรั่มหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีแถมสบู่ให้เซตนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เซตนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีหน้าขาวใสไร้สิวแบบนี้เลยค่ะหน้าขาวใสไร้สิวลดริ้วรอย ลดริ้วรอยช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใสหน้าหนึ่งไม่มีสิวหน้าขาวหน้าใสแบบนี้ ไม่แต่งหน้าหนึ่งก็อยู่ได้ หน้าสดหนึ่งก็ไปไหนได้ ใช้เซรั่มตัวนี้เลยค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรี ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะ ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะคะใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นนะลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะคะ หนึ่งจะบอกลูกค้าว่าโอ้โหใส่แว่นให้ดูหน่อย ได้ค่ะให้ใส่ก็ใส่ให้ทำอะไรก็ทำ ลอตเตอรี่ไหมคะลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ไหมคะ สมาคมคนตาบอดค่ะ ลอตเตอรี่ไหมคะลอตเตอรี่ ใส่แล้วเหมือนคนตาบอด ใส่แล้วเหมือนคนขายลอตเตอรี่ ใส่แล้วไม่ได้ดูไฮกับเขาเลยซื้อแว่นมาสามหมื่นกว่าบาท ใส่ยังไงให้เหมือนของปลอม ไม่เคยหายค่ะของแบรนด์เนมซื้อมาใช้ไม่เคยหายเพราะเขาคิดว่าใช้ของปลอม ใช้แบรนด์เนมไม่ขึ้น เขาคิดว่าใช้ของปลอม นั่นก็คือดีค่ะคือดีแล้ว ค่ะกดขำกันใหญ่เลย ป้าป้า น้องดูไฟไลฟ์สดให้น้องหน่อยดิไม่รู้อยู่ไหนเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเปิดได้ไหมเอาให้น้องหน่อยน้องจะลองเปิด งวดนี้สีดำค่ะเสื้อปู่สองร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรี เปิดไงก่อน ฮัลโหล เปิดจังได้ มันเปิดจังได้แล้ว
หรือมันต้องใส่ถ่านก่อนไหม
มันสิต้องใช้ทานด้วยหรอ ฮะ ทุด บอกฟิล์มเอาถ่านมาใส่
ถ่านนี่นี่ ใส่ฟองด้วย
ใครอยากได้แป้งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรี ใครอยากได้แป้งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะ แป้งมหาเสน่ห์ทาแล้วผู้ผู้รักผู้หลงค่ะ ทาแล้วผัวรักผัวหลงค่ะ แป้งมหาเสน่ห์ติดต่อเจรจาพูดคุยสื่อสารค้าขายต่อรองพบปะผู้คน แป้งมหาเสน่ห์หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีมีเลขสามหลักอยู่ที่ฝาของแป้งโคตรปัง ลอตเตอรี่เลขอะไรคะแม่ค้าคนสวยรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่เพจนี้แล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่เพจนี้แล้วค่ะ โอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มนะคะ
ตอนขายของ
ทำพิธีวันที่ยี่สิบหกแป้งใช้ดีขอบคุณมากๆเลยค่ะทำพิธีวันที่ยี่สิบหกค่ะ พิธีจะเริ่มเก้าโมงค่ะ ทำพิธีวันที่ยี่สิบหกพิธีจะเริ่มเก้าโมง ทาแล้วผัวรักผัวหลงเลยค่ะผัวชาวบ้านมารักมาหลงไม่รู้ด้วยนะคะบอกก่อนนะคะเอ่อแป้งเนี่ยทาแล้วผัวรักผัวหลงแต่ทาแล้วไม่กันส้นตีนนะคะไม่กันส้นตีนค่ะ อันนี้ต้องพูดเลยนะคะ จริงๆอ่ะหนึ่งไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังอะไรในตัวหนึ่งนะคะว่าหนึ่งจะต้องเป็นคนดีอย่างที่ทุกคนตั้งใจนะคะเพราะว่าเอาเวลาไปคาดหวังของคนในบ้านของคุณดีกว่า อาจจะเป็นเรื่องที่ดี ก่อนเราจะปิดไลฟ์สดเราจะ เปิดเพลงนี้กันอีกรอบหนึ่ง หลังจากเพลงนี้จบหนึ่งจะปิดไลฟ์สดใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักไปหาลูกค้ามิจฉาชีพเลขบัญชีอยู่ด้านบน ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดค่ะ ฮานอยวันนี้ฟันสามวิ่งสามรูดสามค่ะ ฮานอยวันนี้ฟันสามวิ่งสามรูดสามค่ะ ใครมาได้มาใครมาไม่ได้รอชมไลฟ์สดที่เพจสำรองเพจพิรดาธนโชติจินดาภาษาไทยและพิรดาธนโชติจินดาภาษาอังกฤษนะคะ หลวงปู่ไม่กลับเนาะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดได้เลยนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าจ้า เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหรียญปู่มหาโภคทรัพย์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหยกสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ จี้ปู่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะ แผ่นพลิกดวงชะตาหนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะ แผ่นพลิกดวงชะตาหนึ่งร้อยเก้าบาททำพิธีให้วันที่ยี่สิบหกนี้เลยค่ะ หินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ เน้นรอบปกติแล้ว วี ไอ พี ค่ะสาม อนันตานาคราเจ้า บูชาเหนือกล่าวน้อมเสียนวันชา อานันตานาคบูชา เจ้าปู่ นาคสุทธิเทวาบาดาล อเนกอนันต์เทวันบันดาลเกลือกองไพศาลเกษียณสมุทรสุดพาสุธา บารมีองค์เจ้านาคาเปี่ยมล้นบุญญาอนันตนาคราชโอ้ยากนะเพลงเนี้ย เจ้าปู่อนันตา บูชานาคายโยวาย สรรเสริญองค์นาคไทย ยิ่งใหญ่ในส